ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ครั้งหนึ่งกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งเดินจูงวัวเลาะไปตามฝั่งแม่น้ำ ครั้นก็มีจระเข้ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วงับขาข้างหนึ่งของวัวไว้ ชายคนนั้นจึงเอาไม้ตีจระเข้
ไม่มีไม้
แต่จระเข้ก็ยังงับขาของวัวไว้ไม่ปล่อย กระต่ายตัวหนึ่งเดินผ่านเข้ามาเห็นพอดี มันจึงร้องบอกชายคนนั้นว่า เอาก้อนหินโยนใส่หัวจระเข้สิ ชายคนนั้นจึงโยนก้อนหินก้อนโตทุบใส่หัวจระเข้ทันที จระเข้รู้สึกเจ็บปวดมากจึงยอมปล่อยขาของวัวไว้แล้วรีบหนีลงน้ำไป จระเข้รู้สึกโมโหมาก มันจึงบอกตัวเองว่า พรุ่งนี้เหอะ ข้าจะกินเจ้ากระต่ายตัวนั้นเสีย วันรุ่งขึ้นเจ้าจระเข้รีบมาดักรอเจ้ากระต่ายอยู่ใกล้ๆ เมื่อกระต่ายจะเดินมากินน้ำที่แม่น้ำแห่งนี้ มันสังเกตเห็นความผิดปกติก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น มันจึงแกล้งเอ่ยว่า ถ้าเป็นท่อนซุงจะลอยไปตามน้ำ ถ้าเป็นจระเข้จะอยู่นิ่งๆ จระเข้ได้ยินก็รีบปล่อยตัวให้ตัวเองลอยไปตามน้ำ กระต่ายน้อยได้โอกาสก็รีบก้มลงดื่มน้ำพอใจแล้วรีบวิ่งจากไปพร้อมกับเสียงหัวเราะฮ่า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  จระเข้โมโหที่เสียรู้กระต่ายจึงกล่าวอาฆาตว่า พรุ่งนี้เหอะ ข้าจะไม่ยอมให้ตัวเองถูกหลอกอีกแล้ว วันเช้าวันต่อมา กระต่าย เมื่อกระต่ายจะเดินมากินน้ำที่แม่น้ำแห่งนี้อีก มันจึงแกล้งเอ่ยว่า ถ้าเป็นท่อนซุงจะลอยไปตามน้ำ ถ้าเป็นจระเข้จะอยู่นิ่งๆ ดังนี้เจ้ากระต่ายไม่ใช่จระเข้ อยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆ กระต่ายจึงคิดว่าเป็นท่อนซุงจริงๆ ดังนี้กระต่ายจึงก้มลงดื่มน้ำ จระเข้รีบกระโจนขึ้นมาจากน้ำแล้วงับเจ้ากระต่ายกลืนหายลงไปในท้องทันที ในท้องของจระเข้ที่มืดมิด กระต่ายพูดเยาะเย้ยว่า เจ้ากินข้าแล้วเจ้าจะไม่มีวันอ้าปากอีกหลายวันแน่ๆ จระเข้ได้ยินก็อ้าปากหัวเราะเสียงดัง ฮ่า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  กระต่ายน้อยรีบวิ่งออกมาจากปากของจระเข้พร้อมกับดึงลิ้นของจระเข้ขาดอีกมือออกมาด้วย จระเข้ร้องด้วยความเจ็บปวด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยข้าเจ็บปวดเหลือเกิน และนั่นมาแต่นี้จระเข้จึงนับเป็นสัตว์ที่ไม่มีลิ้นที่เห็นในปัจจุบันนี้ นิทานนี้สอนให้รู้ว่า ปัญญาจะทำให้เราได้เอาตัวรอดได้เสมอ ขอขอบคุณค่ะ